คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมเราตื่นเช้ากว่าคนอื่น ทำงานหนักกว่าคนอื่น เหงื่อออกมากกว่าคนอื่น แต่พอสิ้นเดือนเงินในกระเป๋ากลับเบากว่าใครเพื่อน หลายคนโทษโชคชะตา โทษเศรษฐกิจ หรือโทษว่าเราเกิดมาจน แต่ผมอยากบอกความจริงข้อหนึ่งครับ ปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่น้ำที่คุณตักใส่ตุ่มมันน้อยเกินไปหรอกครับ แต่มันอยู่ที่ตุ่มใบนั้น มันมีรูรั่วที่คุณมองไม่เห็นซ่อนอยู่ต่างหาก ในตอนนี้ผมจะไม่มานั่งสอนทฤษฎีการเงินยากๆให้ปวดหัว แต่ผมจะพาคุณไปดู ห้า รูรั่วในชีวิตประจำวัน รูเล็กๆ ที่คุณเผลอจ่ายมันทุกวันด้วยความเคยชิน จ่ายด้วยความเกรงใจ หรือจ่ายเพียงเพราะคำว่าของมันต้องมี เราจะมาอุดรูพวกนี้กันครับ เพื่อเปลี่ยนให้หยาดเหงื่อที่คุณเสียไป กลายเป็นเงินก้อนที่จับต้องได้จริงๆ สักที ถ้าคุณไม่อยากเหนื่อยฟรีไปตลอดชีวิต เราไปเริ่มอุดรูแรกที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุดกันเลยครับ รูรั่วแรกคือรูรั่วที่อันตรายที่สุดครับ เพราะมันไม่ได้เกิดจากความฟุ่มเฟือย แต่มันเกิดจากคำว่าความเคยชิน ผมมีคำถามง่ายๆครับ ทุกวันนี้คุณทำงานได้ค่าแรงชั่วโมงละกี่บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หรือ หกสิบ บาท ลองก้มมองแก้วน้ำหวานหรือซองบุหรี่ในมือคุณตอนนี้ดูนะครับ ถ้ามันราคา ห้าสิบ บาท นั่นแปลว่า วันนี้คุณยอมทำงานฟรีไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ เพียงเพื่อแลกกับความสดชื่นแค่แป๊บเดียว คุ้มจริงหรือครับ เรามักจะปลอบใจตัวเองว่า โถพี่ทำงานมาเหนื่อยแทบตาย ให้รางวัลตัวเองหน่อยได้เหรอ ได้ครับ แต่รางวัลชิ้นนี้ราคาแพงกว่าที่คุณคิดเยอะ ลองหยิบเครื่องคิดเลขมากดดูนะครับ วันละ ห้าสิบ บาท หนึ่ง เดือนคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่ง ปีคือเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท เงิน หมื่นแปดพัน นี่ไม่ใช่เศษเงินนะครับ มันคือสร้อยทองเกือบสองสลึง มันคือค่าเทอมลูกได้ทำเทอม หรือมันคือเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกในชีวิตที่คุณบ่นว่าหาไม่เคยได้ แต่ที่น่าเจ็บใจคือ เงินก้อนนี้มันละลายหายไปกับน้ำแข็งและควันหมดแล้วครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกกินของอร่อย แล้วไปกินน้ำก๊อกนะครับ ชีวิตคนเราต้องมีความสุขบ้าง แต่ผมท้าให้คุณลองเปลี่ยนดูครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย จากวันละสองแก้ว เหลือแก้วเดียว จากกาแฟสดร้านดัง ลองชงกินเองดูบ้าง แล้วเอาเงิน ห้าสิบ บาทที่ประหยัดได้นั้น หยอดใส่กระปุกทันที ทำเหมือนว่าคุณซื้อมันกินไปแล้ว เชื่อผมเถอะครับ รสชาติของกาแฟอาจจะทำให้คุณตื่นตัว แต่รสชาติของการเห็นเงินเก็บเพิ่มขึ้นทุกวัน จะทำให้คุณตื่นรู้ และมีกำลังใจทำงานขึ้นอีกเยอะเลยครับ สมมุติว่าผมชวนคุณไปฝากเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่ง โดยมีเงื่อนไขว่า ถ้าคุณฝากเงินเข้าไป หนึ่งร้อย บาท เงินคุณจะหายไปทันที เก้าสิบเก้า บาท เหลือคืนให้คุณแค่ หนึ่ง บาท แต่มีข้อแม้ว่า นานๆทีเขาอาจจะสุ่มแจกรางวัลใหญ่ให้ใครสักคนหนึ่ง ถามจริงๆครับ คุณจะยอมฝากเงินกับธนาคารนี้ไหม ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยตอบว่า บ้าหรือเปล่า ใครจะไปฝาก แต่เชื่อไหมครับว่า พวกเราหลายคนกำลังฝากเงินแบบนี้กันอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทุกวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของเดือน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงหวย รูรั่วรูที่สองนี้ ผมเรียกว่าค่าความหวังครับ ผมเข้าใจหัวอกคนทำงานหนักนะครับ เวลาเราเหนื่อย เราท้อ กระดาษใบเล็กๆ ใบนั้น มันไม่ได้เป็นแค่กระดาษ แต่มันคือตั๋วความฝัน เราซื้อเพื่อได้ฝันว่า ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ฉันจะลาออก จะไปปลูกบ้าน จะใช้หนี้ให้หมด ความสุขตอนที่ได้นั่งลุ้น มันช่วยหล่อเลี้ยงหัวใจเราให้มีแรงสู้ต่อ แต่ผมอยากให้เรามาดูราคาของความฝันนี้กันชัดๆครับ สมมุติคุณซื้อหวยงวดละ ห้าร้อย บาท เดือนหนึ่งสองงวดก็ หนึ่งพัน บาท ดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ปีหนึ่งคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และถ้าคุณซื้อแบบนี้ติดต่อกัน สิบ ปี มันคือเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เงินแสนสอง คุณเอาไปดาวน์รถกระบะมาทำมาหากินได้เลยนะครับ คุณเอาไปซ่อมบ้านให้พ่อแม่ได้ทั้งหลัง หรือเอาไปเป็นทุนขายของต่อยอดให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงๆ โดยไม่ต้องรอพึ่งดวง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของหวยไม่ใช่การที่คุณไม่ถูกรางวัลครับ แต่คือการที่มันทำให้คุณเสพติดนิสัยรอคอยโชคชะตา จนลืมไปว่าสองมือของเรานี่แหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ผมไม่ได้จะห้ามไม่ให้คุณมีความหวังนะครับ คนเราต้องมีความหวัง แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนที่วางความหวังใหม่ ลองเปลี่ยนจากหวยกินแบ่งมาเป็นสลากออมทรัพย์ดูไหมครับ ของธนาคารออมสินหรือธกสก็ได้ ราคาหน่วยละไม่กี่บาท ลุ้นรางวัลใหญ่ได้เหมือนกัน แต่ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวคือ เงินต้นคุณไม่หาย ไม่ถูกรางวัล เงินก็ยังอยู่ครบ แถมได้ดอกเบี้ยนิดหน่อยด้วย หรือถ้าแบบนั้นมันยุ่งยากไป งวดหน้าลองหักดิบดูสักงวดไหมครับ เอาเงิน ห้าร้อย บาทที่จะซื้อหวย เดินไปซื้อทองแผ่นเล็กๆ หรือหยอดกระปุกหมูที่แกะไม่ได้ดู พอสิ้นปี คุณทุบกระปุกออกมา คุณจะถูกหวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยไม่ต้องรอเลขท้ายจากใคร จำไว้นะครับ โชคอาจจะทำให้คนรวยได้ชั่วข้ามคืน แต่วินัยจะทำให้คุณรวยไปตลอดชีวิตครับ มีเรื่องตลกร้ายอยู่อย่างหนึ่งครับ คุณเคยสังเกตไหมว่า บ่อยครั้ง คนที่มีรายได้น้อย กลับต้องซื้อของใช้ในราคาที่แพงกว่าคนรวย ไม่ได้แพงเพราะซื้อของหรูนะครับ แต่แพงเพราะเราซื้อทีละชิ้นเล็กๆครับ น้ำเปล่าขวดละ เจ็ด บาท แชมพูซองละ ห้า บาท ข้าวสวยถุงละ สิบ บาท เราควักจ่ายเศษเหรียญพวกนี้ทุกวันโดยไม่คิดอะไร เพราะมันดูเหมือนถูก จ่ายง่าย สบายกระเป๋า แต่นี่แหละครับ คือกับดักที่เรียกว่า ค่าความสะดวก หรือถ้าพูดกันตรงๆ มันคือภาษีความขี้เกียจครับ ลองคิดตามผมนะครับ น้ำเปล่าขวดละ เจ็ด บาท กินทุกวัน เดือนหนึ่งก็ สองร้อย กว่าบาท แต่ถ้าคุณยอมลำบากนิดหนึ่งพกกระติกน้ำไปกดตู้ลิตรละ หนึ่ง บาท เดือนหนึ่งคุณจ่ายไม่ถึง สามสิบ บาทด้วยซ้ำ ส่วนต่างเกือบ สิบ เท่าตัวเลยนะครับ หรืออย่างข้าวสวย ซื้อข้าวกินถุงละ สิบ บาท ได้ข้าวนิดเดียว แต่ถ้าคุณกัดฟันซื้อข้าวสาร ห้า กิโลมาหุงเอง ต้นทุนต่อจานจะเหลือแค่ไม่กี่บาท แถมอิ่มจนจุก รูรั่วนี้มันเกิดจากความที่เราขี้เกียจวางแผนครับ ขี้เกียจหุงข้าวก็เลยยอมจ่ายแพง ขี้เกียจพกกระติกน้ำก็เลยยอมจ่ายแพง ขี้เกียจเก็บเงินก้อนไปซื้อของใช้แพ็คใหญ่ ก็เลยยอมซื้อปลีกที่แพงกว่า ผมรู้ครับว่าการมีเงินก้อนไปซื้อของตุนมันยากสำหรับบางคน แต่ถ้าเราอยากหลุดพ้นจากความจน เราต้องเริ่มฉลาดซื้อครับ วันเงินเดือนออกหรือวันที่ได้วิกแรง ลองแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปซื้อของจำเป็นแบบยกแพ็คหรือขวดใหญ่ดูครับ น้ำปลา ผงซักฟอก ข้าวสาร ซื้อทีเดียวจบทีเดียว ถ้าเงินไม่พอ ลองชวนเพื่อนข้างห้อง หารกันไปซื้อร้านขายส่งได้ครับ ถูกลงเห็นเห็น ยอมแบกของหนักหน่อย ยอมตื่นเช้ามาหุงข้าวใส่ปิ่นโตอีกนิด ความลำบากพวกนี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนมาเป็นเงินเก็บในกระเป๋าคุณ อย่าปล่อยให้ความสะดวกสบายเล็กๆ น้อยๆ มาขโมยเงินในอนาคตของคุณไปนะครับ เริ่มวางแผนการซื้อของตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะตกใจว่าเงินเหลือเพิ่มขึ้นแค่ไหน โบราณเขาว่า เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก แต่ในยุคนี้ผมขอเติมให้อีกวรรคครับ แต่เพื่อนที่ยืมเงินแล้วไม่คืน หาง่ายที่สุด รูรั่วที่สี่นี้มันไม่ได้เกิดจากความหิวหรือความอยากได้ของตัวเราเองครับ แต่มันเกิดจากโรคชนิดหนึ่งที่ระบาดหนักมากในหมู่คนทำงาน นั่นคือโรคหน้าใหญ่ใจโตครับ ลองเช็คตัวเองดูนะครับ เงินเดือนออกทีไรต้องเลี้ยงเหล้าเพื่อนฝูงแบบจัดเต็ม เพราะกลัวเขาหาว่าไม่ใจ ซองงานแต่งคนที่ไม่สนิทก็ต้องใส่หนักๆ เพราะกลัวน้อยหน้าคนอื่น หรือเพื่อนมาขอยืมเงิน ทั้งที่เราเองก็แทบไม่พอใช้ ก็ต้องกัดฟันให้ไป เพราะคำว่าเกรงใจคำเดียว ผมถามตรงๆนะครับ ตอนที่คุณควักเงินจ่ายค่าหน้าตาพวกนี้ไป คุณมีความสุขจริงๆ หรือคุณแค่กลัวกันแน่ครับ กลัวเขาไม่คบ กลัวเขาดูถูก หรือกลัวไม่มีใครยอมรับ แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ วันที่คุณหน้าใหญ่เลี้ยงเพื่อน ทุกคนรักคุณครับ แต่วันที่คุณเงินหมดไม่มีข้าวกิน เพื่อนพวกนั้นเขามาช่วยจ่ายค่าไฟให้คุณไหมครับ การรักษาหน้าตามันกินไม่ได้ครับ แต่มันกินเงินคุณไปมหาศาลโดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกคบเพื่อน หรือกลายเป็นคนแล้งน้ำใจนะครับ สังคมยังจำเป็นต้องมี แต่ต้องมีขอบเขตครับ ลองเริ่มตั้งงบภาษีสังคมดูไหมครับ เดือนนี้ฉันมีงบให้เพื่อนแค่นี้ ห้าร้อย บาทหรือพันบาทก็ว่าไป ถ้าหมดงบนี้แล้วคือจบ ใครมาชวนไปกินของแพง กล้าพูดไปเลยครับว่า ช่วงนี้ช็อตขอไปกินร้านตามสั่งนะ ใครมายืมเงินก็บอกไปตรงๆว่าเราเองก็มีภาระต้องใช้หนี้เหมือนกัน เชื่อไหมครับว่า เพื่อนแท้เขาจะเข้าใจและไม่เลิกคบคุณเพราะเรื่องแค่นี้หรอกครับ ส่วนคนที่เลิกคบคุณ เพราะคุณไม่ยอมจ่ายเงินให้ นั่นไม่ใช่เพื่อนครับ นั่นคือปลิง เลิกแคร์สายตาคนอื่น แล้วหันมาแคร์เงินในกระเป๋าตัวเองเถอะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ภูมิใจที่สุด ไม่ใช่คนที่มีเพื่อนเยอะที่สุดในวงเล่า แต่คือคนที่ไม่มีหนี้และมีเงินเหลือเก็บไว้ดูแลครอบครัวครับ คุณเชื่อเรื่อง ผีไหมครับ ผมไม่ได้จะมาเล่าเรื่องสยองขวัญ แต่ผมกำลังจะเตือนคุณว่า ในกระเป๋าตังค์ของคุณมีผีตัวหนึ่งสิงอยู่ มันเป็นผีที่มองไม่เห็นตัว แต่มันกินเก่งมาก มันกินเงินคุณทุกคืน ทั้งตอนที่คุณตื่น และตอนที่คุณหลับ ชื่อของผีตัวนี้คือ ดอกเบี้ยครับ รูรั่วสุดท้ายนี้คือค่าความไม่รู้ที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตคนจน ลองหยิบสลิปบัตรกดเงินสด หรือสัญญาเงินกู้ของคุณมาดูนะครับ กดเงินสดมาใช้ก่อน โดนค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์บวกดอกเบี้ยเดินทันทีตั้งแต่วินาทีแรก หรือรูดซื้อของแล้วเลือกจ่ายขั้นต่ำเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆ หรือหนักที่สุดคือ กู้เงินนอกระบบ ดอกลอยรายวัน หลายคนคิดว่าก็แค่ดอกเบี้ยนิดหน่อย แลกกับมีเงินมาหมุน แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ ดอกเบี้ยมันขยันกว่าคุณครับ คุณหยุดงาน รายได้คุณหยุด แต่ดอกเบี้ยมันไม่เคยหยุดงาน ไม่เคยลาป่วย ไม่เคยพักร้อน และมันออกลูกออกหลานได้เร็วกว่าที่คุณหาเงินมาคืนทัน ถ้าคุณเป็นหนี้ หนึ่งหมื่น บาท แล้วคุณจ่ายแค่ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทไปเรื่อยๆ คุณรู้ไหมครับว่า อีกกี่ปีหนี้ถึงจะหมด คำตอบคือ แทบจะไม่มีวันหมดครับ เพราะเงิน ห้าร้อย บาทที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง มันกลายเป็นอาหารให้ผีดอกเบี้ยเกือบหมด เหลือไปตัดเงินต้นจริงๆ แค่เศษตังค์ นี่แหละครับ คือกับดักที่ทำให้คนขยันทำงานให้ตายก็ไม่โตสักที เพราะเรากำลังทำงานหาเงินไปเลี้ยงเจ้าหนี้ แทนที่จะเลี้ยงครอบครัวตัวเอง วิธีไล่ผีตัวนี้ไม่ต้องใช้น้ำมนต์ครับ แต่ต้องใช้ความกล้า กล้าที่จะหยุดก่อหนี้เพิ่ม กล้าที่จะเดินเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้ เพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ หรือขอหยุดดอกเบี้ย และที่สำคัญที่สุด ต้องรู้ทันว่า ดอกเบี้ยทบต้นมันน่ากลัวแค่ไหน ตลอด ห้า ตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นโฉมหน้าของศัตรูทางการเงินทั้ง ห้า ตัวแล้วนะครับ หนึ่ง. ค่าน้ำค่าควัน ความเคยชินที่กัดกินเราวันละนิด สอง. ค่าความหวัง หวยที่ทำให้เราฝากชีวิตไว้กับดวง สาม. ค่าความสะดวก การซื้อปลีกที่ทำให้คนจนต้องจ่ายแพงกว่าคนรวย สี่. ค่าหน้าตา ภาษีสังคมที่จ่ายไปเพราะความเกรงใจ และ ห้า. ค่าความไม่รู้ ดอกเบี้ยที่เป็นปลิงดูดเลือดเราตอนหลับ เงินจากรูรั่วพวกนี้ พอมารวมกันทั้งปี มันคือเงินหลักแสนนะครับ เงินก้อนนี้เปลี่ยนชีวิตครอบครัวคุณได้เลย ผมอยากฝากอาวุธชิ้นสุดท้ายไว้ให้คุณครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้หาสมุดมาเล่มหนึ่ง แล้วเริ่มจดทุกบาทที่คุณจ่ายออกไป สมุดเล่มนี้จะเป็นเหมือนกระจกวิเศษครับ มันจะสะท้อนให้เห็นผีและรูรั่วทุกตัวที่ซ่อนอยู่ในชีวิตคุณ เมื่อคุณเห็นมันแล้ว คุณจะจัดการมันได้ ขอให้คุณโชคดี และเริ่มอุดรูแรกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ พอกระเป๋าเราเริ่มไม่มีรูรั่วแล้ว ครั้งหน้าผมจะพาคุณไปดูวิธีเติมน้ำให้เต็มตุ่มกันบ้าง เตรียมตัวให้พร้อม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ